สวัสดีค่ะมาพบกันอีกแล้วในคลิปนี้นะ วันนี้เราก็จะมารีวิวสกุชี่สโลอีกแล้ว บางทีมันอาจจะเหมือนกับคลิปที่แล้วนะ แต่จำไม่ได้นะว่าลงยางคลิปที่แล้ว วันนี้ก็จะมารีวิวสกุชี่ด้วย อันนี้มันสโลมากนะ แต่มันไม่ค่อยมากหรอก เพิ่งเอาออกมาจากตู้เย็น แล้วก็จะเป็นแป๊บนึงนะคะ ถ้าได้ยินเสียงรบกวนก็ต้องขออภัยเลย อ๋อ เป็นไรแม่ จะเป็นอันนี้นะ อันนี้มันไม่ค่อยสวยแล้วนะคะ จำคลิปนั้นได้ไหมที่แบบ บอกว่ารีวิวสกุชี่ที่ไปซื้อมาใหม่ อันนี้ขายนะคะสามสิบ ราคาสามสิบนะคะ ใครอยากได้อันไหนก็แอดไลน์มานะ เดี๋ยว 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 เดี๋ยวถ้ามีคนขอเดี๋ยวจะบอกข้างล่างนะ ถ้าอยากได้อันไหนบอกมาเดี๋ยวเราจะไปถามพี่ว่าพี่ พี่จะส่งอันนี้หรือจะขายอันนี้ไหม บางทีก็อาจจะส่ง แบบลงทะเบียนไม่แน่ก็ส่ง อี เอ็ม เอส แต่ว่าส่งแบบลงทะเบียนมันช้า เราชอบวันนี้มากที่สุดเลยอะ เราชอบสีฟ้าด้วย นี่ เปิดเทอมแล้วนะ เปิดเทอมตั้งแต่วันที่สิบเก้าแล้ว เปลี่ยนวัน ตอนแรกวันที่สิบแปด แล้วเขาบอกมาว่าวันที่สิบเก้า ไม่สโลนะ มีอีกอัน อันนี้น่าจะสีฟ้าค่ะ อันนี้น่าจะสีม่วง อันนี้เลอะเทะไปหมดละ อันนี้มีตำหนิ แต่ว่าเนื้อข้างบนเนี่ยมันดีนะ แต่ว่าเนื้อข้างล่างมันไม่ค่อยสวย มันเนื้อไม่เดียวกันนะ ไม่สโลว์ เอ้ย มีแค่สามอัน เราสะสมสกุชี่นะคะ ถ้าใครขายแบบราคาถูกๆก็ แอด เอ้ย ไม่ใช่ คอมเมนต์มาด้วยนะ เดี๋ยวเราจะบอกไลน์แล้วก็ส่งรูปมาให้ดูนะคะ นี่ ตอนนี้เราอยากได้จัมโบ้บัน สีชมพู หรือว่าสีฟ้าก็ได้ อยากได้มาก เอาแบบสโลว์ด้วย ถ้าใครมี ถ้าใครอยากขายก็ พิมพ์ข้างล่างเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะส่ง ไอ ดี ไลน์ไปให้ พอไว้เรื่อยๆมันก็ไม่ค่อยสโลว์แล้วนะ คลิปนี้ก็ไปละ ยาวละ วันนี้ก็ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย